คลิปที่แล้วลืม อ่ะ คลิปที่แล้ว บอกว่าพอลงเสร็จแล้วก็ตก ขั้นแรกมาตรงนี้ หาตัวมด แล้วก็ใส่ตรงนี้ ฝาก ใส่ตรงนี้ ใส่ เดี๋ยววะ ใส่อันนี้ด้วย ถ้าไม่ใส่มา มันจะใช้ไม่ได้ครับ เก็บ แล้วก็เปิดให้มันหมด อันนี้ แล้วก็เข้าโลกได้เลย มันจะใช้ได้ และนี่คือ ไม่บอกนะว่า add-on อะไร แต่คลิปนี้ไม่แจก รีวิวอย่างเดียว add-on นี้ทำเหมือนกับ Siren Head ทุกอย่างนะครับ เข้าโลก แจกรีวิวสอนลง สอนเกย์สอน แต่คลิปนี้ เอ้ย อันนี้ไม่สอนลง อันนี้ไม่แจก รีวิวอย่างเดียว หวังว่าจะรู้ว่าอันนี้ตรงไหนนะ ว่าโหลดตรงไหน โหลดจากช่องไหนนะ ใครไม่รู้คือเกลียดมัน ดูแวบๆนะ เห็นปะ น่าจะรู้แหละ Skibidi Bomb ตัวแรก คลิปนี้คือคลิปพิเศษครับ ผมไม่เคยทำเกี่ยวกับ Skibidi Bomb Bomb เย็ดๆเลยครับ โอเค ครบแล้ว ตัวแรกประจักษ์ ผมไม่รู้ว่าผมจะชื่อถูกไหม บักแอสโต อ่านไม่ออกว่ะ แต่ชื่อก็น่าจะถูกอยู่แหละมั้ง บักทีวี อันนี้น่าจะบิ๊กทีวี ไม่ก็ลาร์จทีวี โอ้ นี่มันหอสระอำ อย่าตีกัน บักกีเมน บักกีเป็นเมน บักกีเมน 4.0 4 จุดล้าน เอ้ย อันนี้มัดเซต โอเค โอ้ ไม่มีใคร ชื่อว่าอะไรวะ แอตโซรา แคมิโลแมน เอ้ย แตกต่างจาก กล้องแตกต่าง อะไรวะ ไททันทีวีแมน อย่ามาคอมเมนต์แบบ พูดผิด ได้ชื่อผิดเนี่ย ได้ชื่อ ผมได้ชื่อผิดนะครับ ผมไม่รู้จักขนาดนั้นนะครับ มันตายเร็วเกิน โอ้ มันนี่คือ โอ้ บักดัดเฟส 2 บักดัดเฟส 5.0 1.0 แล้วก็มอสอัปเดต มา โอ้ เท่ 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 มันไม่ใครตัวเดิมจะเปลี่ยนสี ย้อมแมวชัดๆ เออ เพิ่มทีวีสักสาม เอ้ย ไม่ใช่สามเลย ไม่ใช่สาม คืออะไรวะ เกย์ เกย์ไทเลต นี่เกย์ ขอดูหน่อยชัดหน่อย อุ๊ย เกย์ทอยเล็ตอัปเกรด โอ้โหดูดิเกย์ ดูข้าม เซตต่อไป เซตนี้ไม่ค่อยมีแอตโตมีแค่บางตัวมั้งนะ โอ้ไอ้นี่แอตโต วันเดียว ไอ้นี่ก็แอตโต แอตโตเยอะไหม มันกากอะมันกากมาเยอะเลย ไอ้นี่ เลเซอร์คาเมล่า ถ้ากูเลือก อย่าลืมนะ อย่ามาตากู ดีเจบอมบอมเย็ดเย็ด วิ่งหนีเลย ตีกันทำไม ดาร์กเกอร์ ทีวีดับบี้ พ่อค่ะ พ่อค่ะ โอ้แอตโตกา แอตโตกาค่ะโอ้แอตโตกาแอตโตกา แอตโตกามาเยอะๆเลย หาเก็บของได้เลย วันที่นี้เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว แต่สุดท้าย มาจากไหนเนี่ย งั้นกูหนี What the fuck? What the fuck? นี่แล้วกัน โอ้ ใช้เวลากาก มาเยอะๆเลย เพราะมันไม่น่าสู้ได้ โอ้โห จะเอาอะไรไปสู้ ว้าวอะไรเนี่ย มึงมาจากไหน What the fuck? What the fuck? มินิแอปตัวจักรโนด เรียกชื่อผิดอันเนี้ย ผมอ่านชื่อจากลาทีวีเก ลาทีวีแมน สปิก เต้นนี่เลย มันพี่ นี่ จีแมนใหญ่ จีแมน ว่าจีแมนเยอะๆ มันจะสู้ได้เปล่าวะ โอ้ย แหลก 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 คือมันไม่ได้แหลกเพราะว่ามีเยอะนะ คือมันแหลกเพราะเอฟเฟกต์นี่แหละ ไอ้มันนี่ทำโคตรจะดี เอาบักแอตโตเกนี่แหละ ผมคิดว่ามันน่าจะนะ บักแอตโต อู้ แหลก แหลก โดนเผา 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 ครับ คิวแป๊บ ฮะ What the hell? แม่งเจาะได้ขนาดนี้เลย แม่งเจาะได้ทุกอย่าง โอ้ หวังว่ามันจะมีแอนิเมชันในการตาย อุ๊ย มี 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 โอ้ อะไรวะ ชื่ออะไรนะ บักจักรตอดใช่ปะ แซนทิสทีวี จะสู้กันไหม ตัวโกงนี่ อุ๊ยตาเป็นแบบอะไรนะ ตาเป็นหุ่นยนต์เลย จีเหลี่ยม เห็นเขาเรียกกันเลยเรียกไป เห็นเขาเรียกจีโลจีเหลี่ยมจีเหลี่ยม จีหมอเยอะๆ จีก้อนฟองน้ำสีดำ แล้วถ้าเปิดบัก บักนี่ บักนี่เคย แล้วก็ตก ตกไว้ ตก What the hell? คือมันลึกนะ ตาย นี่กีตาย กีตาย เริ่มจะตาย คือแบบ นี่หน้าต่าง งั้นผมขอจบคลิปแล้วนะครับ